สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่มุกนะฮะ
ครับ
วันนี้เมื่อวานคือวันแม่
ใช่
วันแม่เนี่ยปรากฏว่าวันแม่ก็ฉลองวันแม่ก็มีด้วยแต่ว่ามีเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นกับหลายครอบครัวแม่จากลูกไปลูกจากแม่ไปเกิดขึ้นวันแม่เช่นเดียวกันข่าวนี้ข่าวใหญ่มากข่าวใหญ่ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ดีๆเนี่ยมีครอบครัวตายยกครัวแม่ที่เป็นระดับผู้กอง
ครับ เออ
ลูกสองอีกสองคนเหตุการณ์นี้ตอนแรกที่ตายเนี่ยเขาเข้าใจว่าน่าจะโดนโดนทำร้ายหรือเปล่าแต่ตรวจมาตรวจไปกลายเป็นสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยคือพิกัดที่ตั้งบ้านเนี่ยมันอยู่ในฮวงจุ้ยที่ไม่ดี
ครับ เออ อืม ครับ อ๋อ
ทางสามแพร่งถ้าเชื่อเรื่องนี้ในวันนี้จะมีเรื่องนี้ด้วยแต่อีกปมหนึ่งที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เลยก็คือเรื่องของน้ำยาล้างท่อเวลาท่อตันเศษอาหารอุดตัน
เออ ครับ อืม
อุจจาระกระดาษน้ำยาล้างท่อสาดลงไปเทลงไปมันทะลวงให้หมดเลยนี่น่าจะเป็นปมน้ำยาล้างท่อมรณะด้วยครับ
เมื่อสูดดมเข้าไปนะครับ จะทำให้หมดสติถ้ามีความข้นสูงนะครับ จะหมดสติหายใจโรยริน หลังจากนั้นก็จะหายใจเข้าไปโดยที่ไม่มีอากาศ ก็คือขาดอากาศหายใจนะครับ เซลล์ในสมองตายเนื่องจากขาดอากาศหายใจก็เสียชีวิตในห้อง
นี่ค่ะอาจารย์อ้อยก็ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเคมีนะว่าไอ้ตัวโซดาไฟเนี่ยกับตัวน้ำยาฟอกขาวหรือว่าไอ้ตัวสารที่ใช้ทะลวงท่อน้ำยาตัวนี้ผสมกันมันจะเกิดสารคลอรีนออกมาถ้าเป็นในปริมาณที่เข้มข้นมันก็ระคายเคืองตามผิวหนังแสบตาแสบคอแสบจมูกแต่ถ้าเข้มข้นมากๆอากาศไม่ถ่ายเทมันส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ
อืม อืม อืม
หลอดลมบวมเอาออกซิเจนเข้าไม่ได้สมองขาดเลือดก็เสียชีวิตได้แต่ต้องรอผลชันสูตรทางนิติเวชอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอออ่ะเรื่องนี้ถามคุณผู้ชมดีกว่าใน สามสิบสี่ เอช ดี Application นะครับเผื่อใครที่มีประสบการณ์ หรือว่าใครที่เคยใช้ตัวน้ำยาตัวนี้หรือว่าโซดาไฟก็ตามเนี่ยร่วมแสดงความเห็นกันได้นะครับใน
ฮะ
สามสิบสี่ เอช ดี App ของเราน้ำยาล้างท่อพามรณะสามแม่ลูกไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวเอากดหนึ่งไม่น่าใช่นะเออเหมือนที่หลายคนสงสัยว่ามันจะมันไม่ใช่เปิดห้องปุ๊บสูดปุ๊บตายปั๊บนี่
ตายเลยไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
เออหรือว่าข้อที่สองเออมันก็ไม่แน่มันน่ากลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่อาจารย์ออสเนี่ยอธิบายถ้าเกิดมันไปทำปฏิกิริยาเมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์ที่ทำให้คนขาดอากาศหายใจแบบฉับพลันแล้วเซลล์สมองตาย
ใช่ ใช่ครับ
เซลล์สมองตายเราก็ตายด้วย
ค่ะ
นะฮะอ่ะร่วมตอบคำถามกันได้ในแอปพลิเคชันของเรานะครับคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์สลดอีกเช่นเดียวกันหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งจะแต่งงานกับแฟนใหม่แต่งได้ประมาณ สองสาม เดือนได้รับการติดต่อจากแฟนเก่าเลิกรากันไปแล้วให้ไปเจอกันที่โรงแรมฮะปรากฏเจอไปเจอมารู้อีกทีทั้งคู่กลายเป็นศพนอนคู่กันอยู่บนเตียงครับ
ฮะ กว่าละครมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสยองนะครับพักครู่เดียวช่วงหน้าหน้าจอทีวีช่วงหน้าจะยิ่งกว่าละครมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าธินกรธินกรเนี่ยเห็นสาวคนหนึ่งน่าสงสารเป็นสาว พี อาร์ ควักเลยดีกว่า
ครับ
สองหมื่นไถ่ชีวิตเธอคืนมาโดยไม่หวังอะไรทั้งสิ้นหลังจากไถ่มาได้ไม่กี่วันเสียที่เป็นเจ้าของสังกัดสาวคนเดิม
ฮะ เออ
ส่งลูกน้องมาตามกระทืบอมพระเอกมากนะใช่ไหม
อ้าว
อ้าวผลตอบแทนคนดีเอาไปปตรีน
อื้อหื
ก็ติดตัง ประมาณสองหมื่นช่วยน้องเข้าไป น้องก็โอนคืนมา เหมือนกับ เสียหน้าอะไรเงี้ยก็เข้ามาเลย
มิกุ มิกทะลุโลก โชคทะลุล้าน แจกรถ แจกทองมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code ข้างขวด แล้วกรอกรหัสใต้ฝา วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะ
มหกรรมผ้าไทย สุดยิ่งใหญ่ ภูมิปัญญา เลอค่า งานหัตถศิลป์ ดึงแก่นแท้ของสุดยอดศิลปินจากท้องถิ่นมาสร้างสรรค์โอท็อปไทย งานศิลปชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี ตระการตากับสินค้ากว่า สองพัน ร้านค้า อิ่มอร่อยกับโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศ สนุกกับมินิคอนเสิร์ตและความบันเทิงอื่น ๆ อีกมากมาย สิบถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
แค่ใส่ผ้าอ้อมก็ห่างไกลเจ้ายุง bye bye เจ้ายุงร้าย ครั้งแรกของ MamyPoko Pants Anti Mosque มีกลิ่นตะไคร้สกัดจากธรรมชาติช่วยป้องกันยุงยาวนาน เก้า ชั่วโมง แค่ใส่ก็ห่างไกลยุง ครั้งแรกผ้าอ้อมกันยุงจาก MamyPoko
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือ หอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ ลองดิ
ยาหม่องตราถ้วยทอง ใช้บรรเทา อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air-X Air-X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก อาร์ เอ็กซ์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
ไมโลประโยชน์เต็ม มีมัลติวิตามิน บี สูง ลุยต่อ สนุกได้อีก เพื่อเป้าหมายที่เป็นคุณ อร่อยเต็มที่ประโยชน์เต็มแก้ว ไมโล
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
ใหม่โลตัสขนมรูปน่องไก่รสก๋วยเตี๋ยวเรือหอมอร่อยเข้มข้นและรสไก่ย่างจิ้มแจ่วกลิ่นข้าวคั่วอร่อยแซ่บสองรสใหม่ลองดิ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไงแต่พอได้ใช้เทพไทยรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมากฟองก็เยอะไม่เคยใช้อะไรครั้งแรกแล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ชอบเทพไทยมากใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
เรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอล
ปวดหัวมีไข้ ปวดหลัง
ปวดประจำเดือน
ช่วยได้เหรอ
ไทลีนอลห้าร้อยสำหรับผู้ใหญ่บรรเทาอาการปวดอย่างมีประสิทธิภาพมีตัวยาพาราเซตามอลเรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา นมเปรี้ยวไอวี่อร่อยหอมพีชเต็มๆนมโคแท้ๆไอวี่ ไอวี่อร่อยว้าว I love ไอวี่
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะฟันฟันโออร่อยฟันโอ้โหคุ้มจริง
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
แซลมอนจากนอร์เวย์ความอร่อยที่ลิ้มลองได้หลายรูปแบบทั้งแบบซาชิมิต้มจี่หรือย่าง ลงตัวกับอาหารทุกมื้อแซลมอนจากนอร์เวย์
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผ้าดูแลเคลือบเงาเครื่องหนังและพื้นผิววัสดุอเนกประสงค์ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายอร่อยเข้มเต็มซอง ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่
เจ็ดโมงตรงแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มาดูเรื่องราวของคนใจหล่อกันหน่อย
ฮะ
อืม
ทินกรใจหล่อแต่เหมือนจะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะไปถูกชะตาสาว พี อาร์ คนหนึ่งเขาก็เล่าเรื่องราวในชีวิตให้ฟัง
อืม
แล้วหลังจากนั้นค่ะทินกรก็เห็นอกเห็นใจอยากจะช่วยสาว พี อาร์ คนนี้ให้พ้นจากขุมนรกให้ออกมารับอิสระออกจากอ้อมอกของเสี่ยคนหนึ่งแต่ว่าต้องเอาเงินไปแลก
อืม
สองหมื่น บาท
เออ
โอ้
ทินกรใจสปอร์ตให้ไปเลยแต่ปรากฏว่าผลที่เขาได้รับคือพังยับเยินค่ะ
ชายที่ชอบใช้ความรุนแรงคนนี้เป็นของคุณนะ
เป็นของคุณรับไปเต็มๆ next step
อืม
แรกๆน้ำต้มผักก็ว่าหวานแหละ
นะ
นานๆไปก็อย่างที่เห็นมีลูกเขายังกล้าทำอันเนี้ยมายืนหัวเราะคิกคิกคิกหัวอกผู้หญิงด้วยกันนะ
อืม
ไม่ได้
เออ
เออ
นะความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็ตาม
ค่ะ
ครับ
อ่ะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะล่ามือมืดบุกยิงผู้เฒ่าคนหนึ่งซึ่งลูกกระสุนเนี่ยแทงทะลุนะคะลูกกระสุนทะลุเข้าไปที่ปอดซ้ายเป็นรูเลยจนทำให้หนุ่มใหญ่คนนี้เสียชีวิตอนาถอยู่หน้าบ้านค่ะ
เออ
นี่เป็นช่วงที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไปดูที่เกิดเหตุคือไม่เห็นและไม่เห็นคนตายเพราะอะไรเจอแต่กอง
เออ
เตรียมพร้อมอุปกรณ์ไว้เป็นอย่างดี
อ่ะไอ้ปล่อยกลับบ้านน่ะเข้าใจเพราะว่าเขามามอบตัวกับตำรวจ
มอบตัวอ่ะเข้าใจ
แล้วมีการจำกัดอะไรไหมหรือว่าปล่อยให้เขาไปขับแท็กซี่รับผู้โดยสารปกติ
อ้าวแล้วต้องขับแท็กซี่แล้วมีมีด
พี่ พี่แท็กซี่บอกไม่รู้จะปล่อยจะให้ขับหรือไม่ขับถ้าไม่ขับจะเอาอะไรรับประทาน
เออ
อ้าว
จะอะไรแหลกล่ะแต่เขาบอกไว้แล้วว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะเอามีดออกไปแปลง่ายๆคือเขาสามารถประกอบสัมมาอาชีวะต่อไปได้ว่ะ
เออ โอ้โห
นี่คือผลพวงจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยตัวกลับบ้านชั่วคราวโดยไม่ตั้งข้อหา
เออ
เออ
ก็ถึงได้บอกไง เพิ่งจะไปฟันหัวผู้โดยสารมา แต่ยังปล่อยให้เขาออกไปขับรถรับผู้โดยสารคนอื่นอีก
แล้วคนอื่น
จำทะเบียนได้ไหม
เจริญ
คนอื่นๆจะ
จะได้ระวังตัวไว้หน่อย
เออ
พี่ต้น
พี่ต้นเนี่ยรถเสียบ้างไม่เสียบ้าง
เขา เขาเป็นระบบเช่ารถสหกรณ์เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ต้องเช่าคันเดิมทุกวัน
อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนมือได้
เออ
ให้เราทำบุญเยอะๆ
โอ้โห
เท่านั้นเองอย่างอื่นทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
ภัยอันตรายมีรอบตัวจริงๆนะจะขึ้นรถโดยสารก็ต้องระวังเอ้ยอีกหน่อยต้องโบกแล้วพี่พี่ไปที่นี่แล้วมีมีดไหมอย่างนี้ดีกว่า
อืม ขอตรวจรถก่อนขึ้น
เออ
เอ่อให้สันนิษฐานไว้
มันอันตรายอ่ะ
ร้อยเปอร์
ว่ามีเออ
มีทุกคัน
มีสักอย่างหนึ่งอะพี่มุก
ค่ะ
ฮะ
ไม่มีด ไม่ปืน ไม่แท่งเหล็ก ไม่สปาร์ต้าก็ไม้เบสบอล
ตายแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าประกอบอาชีพแท็กซี่ต้องพกอาวุธกันขนาด
ฮะ
เออ แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า
นี้
ก็ไม่ใช่พี่แท็กซี่ทุกคน เพียงแต่ว่าแต้มบุญเราอะมันน้อย
เราไม่จะเจอเรื่องร้ายๆ
เออ ก็มักจะเจอแท็กซี่ที่ไม่น่ารักอะนะฮะ
อืมอันตรายมีรอบตัวจริงๆค่ะปืนผาหน้าไม้เดี๋ยวนี้หาง่ายกลุ่มเด็กอายุสิบสี่ก็มีปืนได้
อืม ฮะ
ฮะ
เอองงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเด็กชายคนนี้ค่ะเขาไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วแก๊งเพื่อนเขาเนี่ยอายุไล่ๆกันเลยสิบสี่แต่ปรากฏว่าแม่ได้รับโทรศัพท์เอ้าลูกชายโดนยิงเข้าโหนกแก้มค่ะ
หืม